ถ้าคุณเคยมีวันที่แย่ที่ทำงาน ลองจำไว้นะว่ามันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ถูกวาฬหนัก 40 ตันจับได้ คุณไม่ได้ใช้เวลา 30 วินาทีติดอยู่ข้างในสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่าง แล้วคิดว่าเอาละนี่แหละคือจุดจบของฉัน ไม่เหมือนกับพระเอกของเรื่องเรา นักดำน้ำจับกุ้งมังกรที่กลายเป็นผู้โดยสารโดยบังเอิญ ถูกวาฬหลังค่อมหิ้วไปทั่ว โชคดีที่วาฬหลังค่อมไม่สามารถกลืนมนุษย์ได้จริง ๆ ไม่ใช่เพราะเราไม่อร่อยนะ แต่เพราะมันเป็นไปไม่ได้ทางร่างกายต่างหาก แม้ว่าพวกมันจะตัวใหญ่ได้มาก แต่ลำคอของวาฬหลังค่อมกลับแคบอย่างน่าประหลาด ประมาณเท่ากับผลเกรปฟรุตเท่านั้น เวลาที่พวกมันอ้าปาก ปากของมันอาจใหญ่เท่าห้องนอนเล็กๆ ห้องหนึ่ง กว้างประมาณ 10 ฟุต และยาว 8-10 ฟุต แต่พอปิดปากแล้วข้างในแทบไม่มีที่ว่างเลย แล้วคุณจะต้องไปต่อสู้กับลิ้นที่มีขนาดเท่ารถยนต์คันหนึ่ง นอกจากนี้วาฬหลังค่อมยังเป็นสัตว์กินอาหารด้วยการกรอง ไม่ใช่นักล่า แทนที่จะเคี้ยวหรือกัด พวกมันจะอ้าปากกลืนน้ำเข้าไปทีละมากๆ จากนั้นพวกมันจะปิดปากแล้วดันน้ำออกผ่านแผ่นบาลีน ซึ่งจะดักจับคริลและปลาตัวเล็กๆเอาไว้ เหมือนกับกระชอนยักษ์มีชีวิตที่สร้างมาเพื่ออาหารทะเลโดยเฉพาะ ถ้ามีอะไรที่ไม่คาดคิดเข้าไปข้างใน วาฬก็จะเหมือนพูดว่า อุ๊ย อาหารผิด แล้วพยายามคายมันออกมา ซึ่งนั่นเป็นข่าวดีสำหรับไมเคิลแพ็กการ์ดนักดำน้ำที่เคยเจอเหตุการณ์นี้ในปี 2021 ขณะที่เขากำลังดำน้ำจับกุ้งมังกรอยู่ ลึกลงไปประมาณ 30 ฟุต เขาก็ถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว ทันใดนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท เขารู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว และตระหนักได้ว่าตัวเองกำลังถูกพาขึ้นทั้งวัน เขาประเมินว่าเขาอยู่ในปากวาฬประมาณ 30-40 วินาที ก่อนที่วาฬจะโผล่ขึ้นผิวน้ำสะบัดตัว แล้วคายเขาออกมาเหมือนหมาที่เผลอกัดมะนาวเข้าไป เห็นไหมเมื่อวาฬรู้ว่าไมเคิลแพ็กการ์ดไม่ใช่อาหารเย็นของมัน มันก็ต้องขึ้นไปที่ผิวน้ำ นั่นเป็นเพราะว่าผิวน้ำเป็นที่เดียวที่วาฬหลังค่อมจะคายอะไรออกมาได้อย่างถูกต้องจริง ๆ นั่นก็เพราะว่าวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งหมายความว่าพวกมันมีอะไรที่คล้ายกับมนุษย์มากกว่าสัตว์ทะเลส่วนใหญ่ ตัวอย่างเช่น พวกมันไม่มีเหงือกเหมือนกา แต่พวกมันหายใจเอาอากาศผ่านรูพ่นน้ำที่อยู่บนหัว ซึ่งเหมือนกับรูจมูกขนาดยักษ์ ทุกๆ ไม่กี่นาที พวกมันต้องขึ้นมาที่ผิวน้ำ เจ้าสัตว์มหัศจรรย์นี้จะสูดลมหายใจแล้วพ่นอากาศออกมาเป็นละอองหมอกขนาดย่อม ดูเหมือนน้ำพุขนาดย่อม พ่นน้ำที่เราคุ้นตาจากวาฬนั้น จริง ๆ แล้วก็คือการหายใจออกอย่างแรงเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ วาฬสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานตั้งแต่ 20 นาทีไปจนถึงมากกว่า 1 ชั่วโมง แล้วมันเป็นไปได้อย่างไรล่ะ โดยพื้นฐานแล้ว ปอดของพวกมันทำงานเหมือนแบตเตอรี่สำรองออกซิเจน และกล้ามเนื้อของพวกมันก็เต็มไปด้วยไมโอโกลบิน ซึ่งเป็นโปรตีนพิเศษที่เก็บออกซิเจนไว้สำหรับการดำน้ำเป็นเวลานาน เมื่อพวกมันดำลงไป อัตราการเต้นของหัวใจก็จะช้าลงเหลือเพียงไม่กี่ครั้งต่อนาที และการไหลเวียนของเลือดจะถูกส่งไปยังอวัยวะที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น มันเหมือนกับว่าทั้งร่างกายของพวกมันเปลี่ยนเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน และถ้าคุณว่ายังไม่ทึ่งพอ วาฬหลังค่อมยังพลังพิเศษในมหาสมุทรอีกหลายอย่าง เช่น การร้องเพลงได้ และใช่ นั่นคือคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ วาฬหลังค่อมตัวผู้จะเปล่งเสียงเป็นลำดับที่มีรูปแบบยาวนาน ซึ่งอาจต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมง แต่เสียงเหล่านั้นไม่ใช่แค่เสียงสุ่มๆ พวกมันมีโครงสร้าง เกือบจะเหมือนดนตรี เป็นเสียงครวญต่ำลึก สลับกับเสียงแหลมสูง แต่ที่เจ๋งที่สุดก็คือเพลงเหล่านี้สามารถเดินทางใต้น้ำได้ไกลเป็นพันๆไมล์ เสียงเดินทางได้ไกลกว่ามากในน้ำเมื่อเทียบกับในอากาศ ดังนั้นมหาสมุทรจึงกลายเป็นเหมือนห้องคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ เสียงเหล่านี้สามารถสะท้อนและก้องไปทั่วมหาสมุทร ส่งต่อไปถึงวาฬที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์ ราวกับเป็นสถานีวิทยุของท้องทะเลเอง มีเพียงวาฬหลังค่อมตัวผู้เท่านั้นที่รู้จักว่าร้องเพลง และนักวิทยาศาสตร์คิดว่าพวกมันทำเช่นนี้ส่วนใหญ่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ บางคนเชื่อว่านี่เป็นวิธีดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ ขณะที่บางคนคิดว่ามันช่วยให้พวกมันสื่อสารหรือแข่งขันกับวาฬตัวผู้ตัวอื่นๆ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือวาฬตัวผู้ทั้งหมดในภูมิภาคเดียวกันจะร้องเพลงเดียวกัน แต่เพลงนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ทุกปีวาฬตัวผู้จะร้องเพลงที่มีทำนองคล้ายๆกัน แต่เมื่อฤดูกาลดำเนินไปก็จะเริ่มมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆปรากฏขึ้น พวกมันจะร้องเพลงเดียวกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีตัวใดตัวหนึ่งเกิดแรงบันดาลใจ เปลี่ยนทำนองเล็กน้อย แล้วเวอร์ชันใหม่นี้ก็กลายเป็นที่นิยม บางครั้งเพลงทั้งเพลงก็ถูกแทนที่ด้วยเพลงใหม่ทั้งหมด ซึ่งแพร่กระจายข้ามทะเลจากประชากรหนึ่งไปสู่อีกประชากรหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวาฬเหล่านี้เรียนรู้จากกันและกัน โดยถ่ายทอดเพลงฮิตใหม่ๆ ข้ามมหาสมุทร วาฬหลังค่อมขึ้นชื่อเป็นสัตว์ที่เดินทางไกลที่สุดในอาณาจักรสัตว์ พวกมันอพยพเป็นระยะทางหลายพันไมล์จากแหล่งอาหารอันหนาวเย็นใกล้ขั้วโลกไปยังน่านน้ำอุ่นที่ใช้ผสมพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อน และพวกมันก็ชอบกินมาก บางครั้งกินต่อเนื่องได้นานถึง 20 ชั่วโมง เมื่อวาฬหลังค่อมเผลอกลืนคุณแพ็กการ์ดเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ มันไม่สามารถกำจัดเขาใต้น้ำแล้วกินต่อไปได้เหมือนเดิม วาฬหลังค่อมถูกสร้างมาให้สามารถปิดปากแน่นขณะดำน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่ปอด แต่ถ้าจะอ้าปากกว้างอีกครั้ง ปลดปล่อยแรงดันและหายใจ พวกมันต้องขึ้นสู่ผิวน้ำก่อน พวกมันจะกลืนอากาศ เคลียร์ลำคอพ่นผู้โดยสารที่ไม่ต้องการออก แล้วก็กลับไปกินต่อเหมือนไม่มีอะไรขึ้น นี่ถือเป็นการออกแบบที่เจ๋งมากจากวิวัฒนาการนับล้านปี เมื่อก่อนวาฬเคยอาศัยอยู่บนบก บรรพบุรุษโบราณของพวกมันดูคล้ายฮิปโปขนฟูที่เดินเตร็ดเตร่ลงทะเล ตลอดเวลาหลายล้านปี สัตว์เหล่านั้นก็ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตในน้ำ ขาของพวกมันกลายเป็นครีบ จมูกเลื่อนขึ้นไปอยู่บนหัว แต่ก็ไม่เคยหยุดหายใจด้วยอากาศ นี่แหละคือวิธีการทำงานของวิวัฒนาการ มันไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาจากศูนย์ แต่มันปรับเปลี่ยนสิ่งที่มีอยู่แล้ว ความบังเอิญทางวิวัฒนาการนี้เอง ที่สุดท้ายแล้วก็ช่วยชีวิตคุณแพ็กการ์ดหลังจากวาฬคายเขาออกมา แพ็กการ์ดก็ลอยอยู่ในน้ำด้วยความตกใจอยู่ไม่กี่วินาที ก่อนจะรู้ตัวว่าทุกอย่างปลอดภัยดี เพื่อนร่วมทีมของเขาที่เห็นวาฬโผล่ขึ้นมาแล้วเหวี่ยงเขาออกไป ก็รีบเข้ามาช่วยดึงเขาขึ้นเรือ โชคดีที่นอกจากรอยฟกช้ำแล้วเขาก็ปลอดภัยดี นักดำน้ำถูกพาส่งโรงพยาบาล ได้รับการรักษาและกลับบ้านได้ในวันเดียวกัน จบลงด้วยดี ทุกอย่างก็ถือว่าดี และตอนนี้เขาก็มีเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ไว้เล่าให้เพื่อนฟัง แม้ว่าวาฬหลังค่อมจะไม่สามารถกลืนไมเคิลได้ แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดบนโลกที่ในทางทฤษฎีแล้วสามารถกลืนมนุษย์ทั้งคนได้ อย่างน้อยก็ในทางเอกสาร อันดับแรกในรายชื่อก็คือวาฬสเปิร์ม มันเป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวในปัจจุบันที่มีลำคอใหญ่พอจะกลืนคนทั้งคนได้ พวกมันกินหมึกยักษ์เป็นประจำ ซึ่งมีความยาวถึง 30 หรือ 40 ฟุต ดังนั้นมนุษย์หนึ่งคนแทบจะไม่ถือว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยด้วยซ้ำ โชคดีสำหรับพวกเรา วาฬสเปิร์มอาศัยอยู่ในน้ำลึก และกินแต่หมึก ปลา และบางครั้งก็ฉลามที่โชคร้ายเท่านั้น มนุษย์ไม่ได้มีรูปร่างหรือรสชาติที่เหมาะสมสำหรับพวกมันเลย บนบก เรามีงูเหลือม เรติเคเต็ด และอนาคอนดาเขียว ซึ่งเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก สัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ไม่ได้เคี้ยวอาหาร พวกมันกลืนตัว งูเหลือมที่โตเต็มวัยสามารถอ้าปากได้กว้างพอจะกลืนกวางหรือหมูได้ทั้งตัว และอนาคอนดาก็สามารถล่าแคปิบาร่าได้ มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าพวกมันเคยกลืนคนทั้งตัว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าลึกห่างไกล แต่ถึงจะเกิดขึ้นจริงก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง และงูเองก็จะลำบากมากในการย่อยอาหารมื้อใหญ่ขนาดนั้น น่าเสียดายที่งูไม่มีไดอะแฟรมหรือปฏิกิริยาจักจี้เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ด้วยการจักจี้งูเหมือนในการ์ตูนได้ ก็ประมาณนี้แหละ โชคดีสำหรับพวกเรา เว้นแต่ว่าเราจะย้อนเวลากลับไปไกลมากๆ ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ สมัยที่มหาสมุทรและแผ่นดินเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กว่าในปัจจุบัน ในตอนนั้นทะเลอันตรายกว่าทุกวันนี้มาก โมซาโซรัสครองท้องทะเลเหมือนจระเข้ยักษ์ และเมกาโลดอน ฉลามโบราณยาว 60 ฟุต ก็สามารถกลืนคุณทั้งตัวได้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่บนบกก็ไม่ได้ปลอดภัยกว่าสักเท่าไหร่ มีไดโนซูคัส จระเข้ยักษ์โบราณ และไททันโบอา งูที่ยาวกว่ารถบัส รวมถึงซาโคซูคัส จระเข้ยักษ์ที่ทำให้แม่น้ำกลายเป็นที่อันตรายสำหรับทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว ไมเคิลแพ็กการ์ดเคยมีประสบการณ์ที่ฟังดูเหมาะกับลง Instagram Reels สุดๆ เขาเจอสถานการณ์ที่ทั้งแปลกและอันตราย แต่สุดท้ายก็มีแค่รอยฟกช้ำกับเรื่องราวไว้คุยอวดเท่านั้น ทะเลเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิด แต่ตราบใดที่คุณไม่ใช่ปลาตัวเล็ก หรือคนที่เดินทางข้ามเวลา คุณก็จะไม่จบลงเหมือนพินอคคิโอที่ต้องเกาะกองไฟในท้องปลายักษ์ เพราะดันไปคล้ายตัวเคหรอกนะ